เอลซัลวาดอร์สร้างประวัติศาสตร์เป็นประเทศแรกที่รับรองให้ Bitcoin เป็นสกุลเงินที่ใช้ได้ตามกฎหมาย หลังจากที่รัฐสภาโหวตด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น 62 เสียงจาก 84 เสียงเมื่อไม่นานมานี้ครับ เอลซัลวาดอร์นั้นเป็นประเทศที่โด่งดังภายในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นนะครับหลังจากที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นั้นประกาศเปลี่ยนระบบการเงินครั้งใหญ่ของประเทศครับ โดยร้านค้าต่างๆก็จะสามารถรับชำระสินค้าและบริการด้วย Bitcoin ไม่เว้นแม้แต่ร้านขายของชำเล็กๆก็รับได้ครับหรือว่าการจ่ายตังค์ให้กับระบบราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายภาษีหรือว่าการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆก็สามารถใช้ bitcoin ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการทั้งโลกเลยก็ว่าได้แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วปัญหาระบบการเงินอะไรที่เอลซัลวาดอร์กำลังเจออยู่ทำไมถึงต้องมีการใช้ bitcoin ในการตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ในขณะเดียวกันประเทศอื่นล่ะมีประเทศไหนบ้างที่มีโอกาสเหมือนกันที่จะใช้ bitcoin แล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายสามารถไปชำระสินค้าและบริการได้แล้วราคา bitcoin มันจะพุ่งปี๊ดไปมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศเล็กที่สุดในกลุ่มประเทศอเมริกากลางอยู่ใต้เม็กซิโกและกัวเตมาลาครับมีประชากรเกือบ7ล้านคนทั้งประเทศนี้เล็กกว่ากรุงเทพมหานครเพียงแค่จังหวัดเดียวอีกนะครับ สินค้าส่งออกหลักของประเทศได้แก่กาแฟน้ำตาลและก็สิ่งทอครับแต่ว่ารายได้หลักของประเทศนะครับคือการโอนตังจากญาติๆที่ไปเป็นแรงงานอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็โอนตังกลับมาให้กับคนในประเทศเอลซัลวาดอร์ถ้าคิดเป็นจำนวนเม็ดเงินเนี่ยนะครับสูงถึง 20% ของตัวเลข GDP ถ้าเป็นในแง่ของคนที่รอรายได้จากการโอนตังมาแบบนี้คือ1ใน3ของทั้งประเทศเลยนะแล้วถ้าไปดูมูลค่าเนี่ยนะครับพอๆกับรายได้จากการส่งออกเลยนะครับเยอะมากครับ คนที่ผลักดันให้เอลซัลวาดอร์ใช้ bitcoin ได้ก็คือท่านนี้ท่านประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่นะของประเทศเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับตอนนี้ถึงขั้นเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของตัวเองใน Twitter ให้มีแสงเลเซอร์ที่ตาแล้วนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ว่าสนับสนุน bitcoin สกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับคุณนายิบเนี่ยเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงมากๆอายุเพียงแค่39 ปีเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้เป็นอดีตนักธุรกิจทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุ 18 แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากก็ผันตัวเองเข้าสู่แวดวงทางการเมืองก็ไปเป็นนายกเทศมนตรีก่อนที่จะลงสมัครเป็นประธานาธิบดีแต่ระหว่างทางจริงๆมีดราม่าเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นนะแต่สุดท้ายเขาขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศได้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีหัวที่ทันสมัยมากๆพยายามที่จะปรับเปลี่ยนประเทศในหลายอย่างอยู่เหมือนกันรวมถึงระบบการเงินของประเทศด้วยครับ นี่จะเป็นการยกระดับทั้งคุณภาพชีวิตและอนาคตให้กับประชาชนหลายล้านคนในประเทศของเรานี่คือคำพูดของประธานาธิบดีนายิบนะครับ จริงๆแล้วเอลซัลวาดอร์นั้นมีค่าเงินของตัวเองด้วยนะครับคือเอลซัลวาดอร์โคลอนส์แต่คนแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเหตุผลก็เพราะภาพนี้แหละครับคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งปี 1990 ที่อัตราเงินเฟ้อพุ่งปีละเกือบ 30% เลยทีเดียวแล้วก็ยาวนานหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ตังที่เราหามา100 บาทสมมุตินะครับ100 บาทแต่เราไปซื้อสินค้าและบริการได้เพียงแค่70 บาทตังมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะตั้ง30 บาทนี่คือผลพวงจากค่าเงินนะครับที่มีการอ่อนค่าแล้วก็เจอกับปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์ก็เลยหันไปใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อขายสินค้าเพราะว่ามั่นใจมากกว่าส่วนใหญ่ก็เอาเงินโคลอนประดับบนโต๊ะทิ้งไว้เฉยๆนั่นแหละครับเราจะเรียกประเทศที่เจอสถานการณ์แบบนี้เลิกใช้เงินตัวเองแล้วก็ใช้เงินดอลลาร์ว่าเป็น dollarized country นะครับประเทศที่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลข้อที่2นะครับเป็นเพราะว่านโยบายการเงินก็เท่ากับว่าถูกควบคุมโดยประเทศสหรัฐอเมริกาในทางอ้อมนะฮะถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าคนเอลซัลวาดอร์อย่างที่ว่าไปเนี่ยครับเขามีรายได้หลักมาจากการโอนเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกามาที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะทำอะไรบางอย่างจะเพิ่มเงินไหมจะพิมพ์ตังค์หรือเปล่าจะลดอัตราดอกเบี้ยมันกระทบเขาทั้งหมดเลย นั่นก็แปลว่าในช่วงที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินเป็นว่าเล่นผ่านมาตรการทั้ง QE 1 QE 2 QE 3 ค่าเงินดอลลาร์ก็ลดลงไปนั่นก็เท่ากับว่าประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์เองก็ได้รับตังค์น้อยลงนะครับถ้าจะเอาเงินดอลลาร์ไปซื้อสินค้าและบริการจากประเทศอื่นๆคุณแจ็ค มาเลอร์สผู้ก่อตั้งบริษัทแซฟที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลเขาก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ธนาคารกลางสหรัฐในเรื่องของการพิมพ์เงินเนี่ยนะครับว่าเท่ากับเป็นการบดขยี้ตลาดเกิดใหม่อย่างเช่นเอลซัลวาดอร์นี่โดนมานานแล้วนะครับโดยการพิมพ์เงินแบบทิ้งๆขว้างๆพิมพ์แล้วพิมพ์อีกนะครับและนโยบายการเงินของหลายๆประเทศเนี่ยก็ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นและก็ถูกกำหนดเพียงแค่คนไม่กี่คนแต่ถ้าว่าใช้นานจนเกินไปหรือใช้มากจนเกินไปมันมีผลข้างเคียงเหมือนมี side effect ด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบด้านลบจากธนาคารกลางมันก็มีความจำเป็นต้องอนุมัติการใช้สกุลเงินดิจิทัลเพราะมีกลไกที่ธนาคารกลางไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงควบคุมได้นั่นเองครับ ข้อมูลสถิตินั้นพบว่าประเทศเอลซัลวาดอร์มีผู้ที่ไม่มีบัญชีธนาคารอยู่ถึง 70% ครับและการโอนเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกากลับมาที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นั้นคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 20% ของตัวเลข GDP ทั้งประเทศคำนวณคร่าวๆอย่างนี้นะครับสมมุติว่าตัวเลข GDP เอากลมๆเลยของประเทศเอลซัลวาดอร์อยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านเหรียญถ้าสัดส่วนของการโอนตังจากสหรัฐอเมริกามาที่เอลซัลวาดอร์ 20% คูณเข้าไปคือ 6,000 ล้านเหรียญและค่าธรรมเนียมที่เขาจ่ายอยู่เอาแบบถูกๆเลยนะครับตอนนี้จ่ายให้กับบรรดาแพลตฟอร์มต่างๆแค่ 10% เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะจริงๆจะบอกว่าแค่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันเยอะเหมือนกันนะ 10% ของมูลค่าที่เราโอนตังนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคนเอลซัลวาดอร์ต้องจ่ายให้กับคนกลางเนี่ยปีหนึ่ง600 ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คูณ30 บาทเข้าไปโห 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเยอะนะฮะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของการโหวตให้ใช้ Bitcoin เพื่อใช้เป็นตัวกลางในการชำระเงินและก็ส่งเงินให้กับญาติๆนั่นเองครับตอนนี้ถามอีกกับอีกก็ลองค้นหาเล่นๆใน Google นะครับปรากฏว่าสกุลเงินของเอลซัลวาดอร์นะฮะคือ Bitcoin แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับสมมุติว่าญาติที่อยู่ในประเทศอเมริกาเขาโอนตังกลับมาที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยต้องมีระยะเวลาด้วยนะต้องรอ 1-2 วันนะครับถึงจะสามารถไปรับตังค์ได้และไม่ใช่ว่ามันจะโอนเข้ามาที่มือถือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารนะไม่ต้องไปพูดถึง mobile banking ไม่มีเลยนะฮะนั่นหมายความว่าต้องไปรับที่สาขาค่าเดินทางอีกละค่าเสียเวลาอีกละและอีกหนึ่งปัญหาของปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในเอลซัลวาดอร์คือปัญหาอาชญากรรมเพราะว่าเขารู้ไงครับพวกโจรเนี่ยมันรู้ไงว่าทางด้านของแรงงานนะครับหรือสมาชิกในครอบครัวต้องไปรับเงินที่บริเวณสาขานะครับเช่นแพลตฟอร์มต่างๆหรือว่าสถาบันนะครับที่มีการรับฝากโอนตังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องไปที่สาขานั่นหมายความว่าระหว่างทางไปและขากลับเนี่ยนะฮะมันเป็นความเสี่ยงในการถือเงินสดกลับบ้านตรงนี้แหละครับที่ทำให้ประธานาธิบดีคุณนายิบเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาระดับประเทศนะต้องเร่งแก้ไขปัญหาและคิดว่า Bitcoin ก็น่าจะตอบโจทย์ในมุมนี้ได้ครับ เหตุผลข้อที่4ครับเขาตั้งใจว่าอยากจะสร้างรายได้จากการขุดเหมือง bitcoin แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีนายิบก็คือว่าอยากจะให้เป็นศูนย์กลางในการขุด bitcoin และศูนย์กลางต้องอยู่ที่เอลซัลวาดอร์ครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคนในประเทศครับโอ้โหเป็นวิสัยทัศน์ที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะเขาลองคำนวณมาแล้วนะครับถ้าลงทุนขุด bitcoin มูลค่าเพียง 1% ในประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่าเพิ่มตัวเลข GDP ได้มากถึง 25% แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพารายได้จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอก็ไหนบอกว่าขุด bitcoin มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนี่ ประธานาธิบดีนายิบบอกว่ามันจะยากอะไรผมก็เพิ่งจะสั่งให้ท่านประธานบริษัทไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพนะครับบริษัทที่มีชื่อว่า LaGOSV นะซึ่งรัฐบาลเองจริงก็เป็นเจ้าของเป็นรัฐวิสาหกิจว่างั้นเถอะนะครับให้ไปจัดทำแผนเพื่อเป็นการพัฒนาระบบหลังบ้านนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการขุด bitcoin โดยการขุดที่ราคาถูกแล้วก็เป็นพลังงานสะอาด 100% เต็มใช้พลังงานหมุนเวียน 100% เต็มการปล่อยมลพิษเนี่ยเป็นศูนย์เลยแล้วก็เป็นพลังงานจากภูเขาไฟด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับตอนนี้จะทำได้จริงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแต่ก็ทำให้คนนั้นหันมาสนใจกันทั้งโลกเลยสังเกตจากการ search หาข้อมูลประเทศเอลซัลวาดอร์แล้วก็ผู้นำสุดทันสมัยของประเทศนี้ใน Google ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโอเคย้อนกลับไปที่ปัญหาตั้งต้นกันก่อนปัญหาตั้งต้นก็คือบางประเทศตอนนี้เจอปัญหาเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเจอปัญหาค่าเงินที่ด้อยค่าลงไปเจอปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหาตังมา100 บาทแต่เอาไปใช้จริงๆอาจจะเหลือแค่50 บาท70 บาท80 บาทปัญหาระหว่างทางยังไม่นับค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้กับตัวกลางต่างๆในการรับแล้วก็โอนตังด้วยนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาแหละครับว่าการใช้ Bitcoin อาจจะมีโอกาสที่จะตอบโจทย์ให้กับประเทศเหล่านี้ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือนโยบายการเงินของแต่ละประเทศธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาแทรกแซง bitcoin ได้นั่นเองครับ แม้ว่าหลายคนก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างนะครับ โดยทางด้านของคุณโรฮันเกรย์ศาสตราจารย์แห่ง Willamette University College of Law นะก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้นะ มันก็เท่ากับว่าความเป็นอิสระในการควบคุมโดยใช้นโยบายการเงินเนี่ยมันก็จะเสียไป และก็ดันต้องไปพึ่งพาเครือข่ายของ Bitcoin ซึ่งมันยังไม่มีเสถียรภาพเลย ราคาก็ยังไม่นิ่งเลย ไม่มีใครรับผิดชอบด้วย แล้วก็ไม่มีสภาพคล่องที่สกุลเงินนั้นควรจะต้องมีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีนะฮะ แล้วคุณจะไปใช้ Bitcoin ได้ยังไง ส่วน IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศเองก็รีบแสดงความคิดเห็นทันทีเลยนะครับ โดยบอกว่าการนำ bitcoin เอามาใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจมหภาค เกิดปัญหาการเงิน เกิดปัญหาด้านกฎหมายเยอะมาก ซึ่งต้องมีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็จะต้องดำเนินการปรึกษาหารือกับหน่วยงานต่างๆ ในลำดับต่อไป แม่แต่เอาเข้าจริงๆนะผมก็เข้าไปดูไส้ในนะครับเขาก็ไม่ได้ให้เหตุผลชัดๆว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจมหภาค เดี๋ยวรอเขาแถลงกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้นะครับ แต่สิ่งที่มีน้ำหนักมากขึ้นคือความเห็นของคุณ CEO แบนโมเดนนะครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ตราสารหนี้ของ Amherst Pierpont ในลาตินอเมริกานะครับที่มองว่า Bitcoin อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลในเรื่องของการทุจริตการฟอกเงิน การทำธุรกิจใต้ดิน แล้วก็ความเป็นอิสระของหน่วยงานกำกับดูแลครับ แต่สิ่งที่ส่วนตัวผมเห็นว่ามันเป็นปัจจัยความท้าทายไม่แต่สิ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นปัญหานะฮะแล้วยังแก้กันไม่ตกก็คือความผันผวนของราคา bitcoin อย่างที่เราเห็นนะครับเวลาที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยโอ้โหบางช่วงขึ้นไป 60,000 เหรียญนะฮะอีกแป๊บหนึ่งร่วงมาใน 50%แล้วกลายเป็นเรื่องธรรมดาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ดีดกลับขึ้นไป 20-30%มันเป็นความผันผวนครับคือถ้าเป็นในมุมของการลงทุนอันนั้นคือเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะเอามาซื้อสินค้าและบริการถ้าสมมติวันหนึ่งเราซื้อก๋วยเตี๋ยวราคา 0.001 bitcoin วันพรุ่งนี้เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเอ้าทำไมราคามันเพิ่มขึ้นล่ะกลายเป็น 0.002 bitcoin เป็นต้นนะครับถ้าเป็นในมุมของผู้บริโภคเราจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มมากขึ้นล่ะใช่ไหมถ้าเป็นในมุมของผู้ประกอบการถ้าราคามันสวิงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อาจจะทำให้เขาขาดทุนได้เหมือนกันครับจริงๆแล้วปัญหานี้มันเคยเกิดขึ้นในเอลซัลวาดอร์แล้วนะครับเช่นที่เมืองชายหาดเอลซอนเต้นะครับซึ่งก็มีเครื่อง ATM Bitcoin อยู่ 2 เครื่องแล้วก็บรรดานักธุรกิจในช่วงแรกๆรวมๆกันเนี่ยประมาณสัก 30 บริษัทเนี่ยนะครับก็ยอมรับการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิตอลรวมถึง Bitcoin ด้วยและด้วยความผันผวนของราคาตรงนี้แหละครับที่ทำให้บรรดาผู้ประกอบการในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับที่อยู่ในเมืองชายหาดตรงนี้เนี่ยเขาก็ยกเลิกการชำระเงินด้วย bitcoin ไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าราคามันผันผวนเหลือเกินเขาก็ขาดทุนเละเทะสิใช่ไหมครับยังไม่นับตั้งแต่ในช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้ที่ร่วงลงมา 50% เพราะฉะนั้นใครเก็บ bitcoin อยู่นะครับเขาก็อาจจะขาดทุนไปตั้ง 50% เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้กำลังเจอจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะหลายๆประเทศเล็งอยู่เหมือนกันนะว่าอาจจะทำให้ bitcoin ถูกต้องตามกฎหมายตามเอลซัลวาดอร์ครับ ประเทศที่อาจจะมีโอกาสที่จะใช้ Bitcoin ประเทศถัดไปนะครับก็คงจะเป็นประเทศที่มีการใช้เงินดอลลาร์แล้วก็เป็นประเทศที่ถูกเรียกว่า dollarized country คล้ายๆกับเอลซัลวาดอร์นะครับคืออาจจะมีการยกเลิกหรือว่าใช้เงินสกุลของตัวเองเนี่ยน้อยลงแล้วก็หันมาใช้เงินดอลลาร์มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นปานามา มาร์แชลไอแลนด์ไมโครนีเซียเอกวาดอร์ติมอร์เลสเตเป็นต้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการส่งสัญญาณจากบรรดาผู้นำหลายประเทศอยู่เหมือนกันที่พูดในทำนองเดียวกันว่าสนใจนะที่จะทำให้ตัว Bitcoin นั้นถูกต้องตามกฎหมายนะครับเช่นนักการเมืองปารากวัยนะครับตอนนี้เปลี่ยนตาเป็นเลเซอร์แล้วนะครับซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์นะครับว่าตอนนี้พร้อมที่จะผลักดันเรื่องนี้นะ รวมถึงนักการเมืองอาร์เจนตินาที่พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่หรือแม้กระทั่งสมาชิกวุฒิสภาเม็กซิโกเนี่ยก็เอากับเขาด้วยนะครับก็เปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองครับสร้างกระแสฮือฮาไปทั้งโลกเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับคือหลายประเทศเจอกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจมาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วเจอวิกฤตโควิด -19 ซ้ำเข้าไปดอกล่าสุดอันนี้โอ้โหแทบจะล้มทั้งยืนเลยทีเดียวนะครับก็แทบจะเจอกับวิกฤตการเงินเลยแหละอัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มมากขึ้นราคาสินค้าบริการเพิ่มมากขึ้นค่าเงินกลับด้อยค่าลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นหาตังมาเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับนั่นก็เลยเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เขาเจออยู่และยิ่งถูกซ้ำเติมด้วยนโยบายการเงินของประเทศอื่นในที่นี้คือประเทศสหรัฐอเมริกาที่มันมีผลทางอ้อมนะทำให้ประเทศเหล่านี้เองก็ได้รับผลพวงนะครับแล้วก็เป็นผลข้างเคียงที่หลายคนไม่อยากจะเจอซะด้วยซ้ำก็เลยเป็นที่มาเลยครับว่าอยากจะเอา Bitcoin ตรงนี้มาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้ราคาของ Bitcoin จะไปเท่าไหร่เอาตรงๆผมว่ายังไม่มีใครสามารถประเมินได้แต่ที่แน่ๆครับถ้าสมมุติว่าเอลซัลวาดอร์ทำแล้วประสบความสำเร็จและประเทศอื่นเอาด้วยนะซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเขาจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าตอนนี้เป็นเพียงแค่แนวความคิดเป็นการจุดพลุในเบื้องต้นกันก่อนถ้าสมมุติว่าคนอื่นเอาด้วยสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปนะจากนี้ก็คือราคา Bitcoin ก็คงจะมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นไม่ได้หวือหวาเหมือนกับที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมานั่นเองการที่จะมาเป็นตัวกลางในการชำระเงินก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันหรือจริงๆอาจจะไม่ใช่ Bitcoin ก็ได้มันอาจจะเป็นเทคโนโลยีอย่างอื่นนะครับเช่น Ethereum ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะคนเริ่มที่จะคุ้นชินแล้วนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วล่ะนะครับว่าสกุลเงินดิจิทัลมีโอกาสที่จะมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วจะเกิดขึ้นจริงไหมเพราะในเชิงของกฎหมายในแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเอลซัลวาดอร์เขาผ่านละประเทศอื่นอาจจะไม่ผ่านก็ได้งั้นสมมติฐานตรงนี้มันอาจจะไม่เป็นจริงราคา Bitcoin อาจจะไม่ได้มีเสถียรภาพก็ได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเลยครับแล้วเราก็เห็นนะครับว่าปัญหาอะไรก็ตามที่มนุษย์นั้นเจออยู่โดยตามธรรมชาติมนุษย์ต้องมองหาทางออกเสมอ Bitcoin จะใช่หรือไม่ใช่ทางออกณตอนนี้มันก็จะต้องมีตัวอื่นเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ที่หลายประเทศเจออยู่แน่ๆและนั่นคือโอกาสในการลงทุนของพวกเราเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้กับเราอยู่เสมอและโอกาสในการลงทุนก็อยู่แค่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยอย่าลืมครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอีกกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขแล้วก็ถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ